ฮึบ เฮ้ย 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 เออ เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี คือไดมา
โอ้ย มาเที่ยวบ้านครับ
อ๋อ มาเที่ยวบ้าน มาเล่นบ้าน จำเขาได้บ่ล่ะแซม
หนูไง จำหนูหนูเลยว่ะ
ตัวคิดว่ามันจำตัวได้บ่ดิ
มื้อเดียวก็จำได้ดอก
มื้อเดียวก็จำได้ เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ย เอา ดูเชิงอยู่ ดูเชิงอยู่ ปีหนึ่งพอดีเลยเนาะ ปีหนึ่งพอดีพี่น้อง 1 ปีพอดี เนี่ย ดมอยู่ ดมอยู่ หยั่งเชิงอยู่ อันนั้น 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 มีทำใส่เขา <laughs> ดมอยู่ ดมอยู่
ไป ยืน
ฮึบ ฮึบ เฮ้ย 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 เออ เฮ้ย เฮ้ย จำคนเลี้ยงได้ไหม เฮ้ย หยั่งเชิง หยั่งเชิง ส่งกะย้านอยู่พี่น้อง หยั่งเชิงอยู่ อันนี้อ้วนตึ๊บเลยเลยนี่ หนาตึ๊บครับ ตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่หายตกมันนะ หายเฉยเลย 4 เดือนเต็มๆ 4 เดือนเต็มๆ นะครับ ดมอยู่ ดมอยู่ เลี้ยงช้างผู้ใดซุมื้อ
เขามาให้ เขาโตอยู่บ้านสโน
ตัวสิไม่เลี้ยงช้างอยู่บ้านสโน
บ่ เอาไปบ้านนี่ล่ะ เอาไปบ้านว่าสิเข้าไปอยู่สวน
เอาไปบ้าน
ครับ
บ้านใด
รายละเอียดกันก่อน
เอาไปบ้านใด
บ้านหนองใหญ่
เอาไปบ้าน ช้างตัวใดบ้านสโน
ช้างซุมน้ำ
ชื่อหยัง
ช้างตัวแม่เขา ตัวงาเขาอะ หิน
อ๋อ สิเอาไปเลี้ยงอยู่ภาคใต้พุ้นน่ะ
บ่ ว่าจะเอาไปอยู่พัท ยาพาอยู่แถวพัทยา
เอาภาคใต้นี่เซาเลี้ยงแล้ว
ครับเท่าแหละ แดกเริ่มหมดแล้ว
อ๋อ ภาคใต้หยุดเลี้ยงแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ภาคใต้หยุดเลี้ยงแล้ว เสียเอาไปไว้บ้าน
ครับเลี้ยงไปบ้านก่อนจัก
บ้านน้องใหญ่ก่อน
เดือนสองเดือน
สร้างภู
สร้างแม่ครับแล้วมันนิสัยมันทางอยากเป็นอยู่แน่
สร้างให้บ่สร้างแม่
ครับ
อ๋อนิสัยไอ้
ให้แม่อยู่
นิสัยนักเลงแน่ เขาบ่หาเลี้ยงช้างดีๆนะไม่ใช่เลี้ยงแต่ช้างให้จ้ะ
วาสนามันถึงจะมูจังซี่
อ๋อ หายแล้วครับ ใช่ครับ
เป็นไม้วิเศษอันนี้มันบ่แม่นไม้วิเศษนี่
ลองโยนยาโยนยาเขาไปข้างหน้านะ อันนี้ก็ให้น้องถ่ายคลิปพอดี เออ ได้โอกาสถ่ายคลิปพอดี
มามา
เหมือนจะเห็น แม่โตบอทักมา
แม่นแม่นฟันเห็นทิศเล็กอยู่นั่น
เห็นแวบๆอยู่ เห็นลูกไส้กดเหรียญอยู่แวบๆ
เรื่อง
จับบางขางเลย ปลอดภัย100% อ่ะแซมกลัว อย่างเชิงกันอยู่ จำเขาว่าได้บ่แซมเอ้ย
มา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  เนี่ยมามาเนี่ย เนี่ย เนี่ย
สิมาบึงกันบอกมาบึงยังไงมาบึงสร้าง
กลับมาเบิ่งมาคุยรายละเอียดกับเจ้าของช้างก่อน
เอา ที่อยากเลี้ยงช้างแม่ฮะนี่
โอ้ยได้เลี้ยงได้เบิดแล้วครับผม ไปอยู่ภูเก็ตก็โอ้ยช้าง เลี้ยงก็
เป็นยังไงคือได้เห็นเลี้ยงช้างง่าเนี่ยแม่เนี่ย
โตเขา ทิมแต่โตหมูเขาบ่เอาแล้วนะให้นะครับ
อ๋อ
ได้เลี้ยงตัวดีก็ได้เลี้ยงบ่พอเข้าก็ได้ทิมให้น้องมันเจ้าของเสียสละให้น้องเอาเจ้าของเอาให้
เออ อะไรปอได้มาบ่ฮะนี่
มาครับกัน
อ๋อมานำกันเลย มานำกันเบิด
แม่ตัวผมเลี้ยงมันฟัด
โอ้มันสะบัด
ทั้งเฮ็ด ครับ
สร้างสะบัด
สร้างสมบัติกับเฮ็ดคนน้ำเฮ็ดมะน้ำ
ถือบ่ตัวได้ถือบ่
เพราะผมบ่ถือ
บ่ถือเลย
เพราะ
เราอยู่พุ่นได้อยู่อัน สารคามเด้
สารคาม
เออเห็นตัวโพดอยู่หมู่บ้าน
สารคามบ่ได้ท่านไปเที่ย
อ๋อ
สร้างอยู่นั่นก็ เขาก็มีมาประจำแล้วเนาะ
อ๋อ
ผมก็เป็นแค่คนไปซื้อไปหาซื้อไปคนฝึกซื้อ
อืมฝึกคนหาซื้อ จำเขาได้บ่ล่ะแซม จำเขาได้บ่ งานแหลมเบิดเลยนี่ ไหนฮู้จักเล่นง่าเสยเลยนี่ เป็นง่าเสียเลย เถอะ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 ทำอะไรเขาได้อยู่ในซองเนี่ย เอากินยาลากินยาไป ระแวงเขาอยู่ จำกันเมื่อไหร่ดีแซ่บนะ ต้องออกไปจักเท่าไหร่
ไอ้โอ้เบิ่งข้อเนี่ยก็บาไหลเต็มเบิด
ตัวลู่สองเลยว่าอาจจะเฮ็ดคือตัวลู่สองเลย
หูจนสิบ่เหลือเป็นหูแล้วแม่
แม่
ยังบวมๆอยู่จังหน่อย
กำลังเศร้าได้ประมาณ2 อาทิตย์มั้งเนี่ย
เอาจากเดือนหนึงพอดี
ไอ้คิดว่ามันสิบ่เศร้าตกซ้ำ อ้วนแห้ง
กินไว้จากเดือนหนึงพอดีจะเอาออกอ้วนแห้งสั่งมัน
ไปเลี้ยงไว้เสียบ่อยู่สวนสวนใด
สวนไทยพัทยาบ่
สวนไทย
แม่น
ทางกระทิงไล่ทางไป
แม่นบ่ ผมบ่เคยไปอยู่พัทยาเที่ย
อ๋อ
โทรหาหม่องลงอยู่เดี๋ยวนี้ ตามเขาสร้าง
ไอ้ปอเดี๋ยวปอไปนำกัน
แม่นไปนำกัน
ไอ้ปอเลี้ยงตัวใดฮะนี่
ที่มีตัวแม่นี่ล่ะให้ผมสิไปเอาตัวสีดอ
เอาเขาให้2 ตัวเลย
ครับ สีดอนอยู่น้ำพอแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
อยู่โรงพยาบาลกำแพงแสนอยู่เดี๋ยวนี้
เอามันเป็นอย่าง
สร้างเขาบักมันไว้หลายเด้ มันจั่งใดดอกว่ามันเป็นกระแสอยู่ช่วงนึงอะนะสร้างเขาบักหญ้าไว้
อ๋อ ซีดอตัวใด
บิลลี่เด้
บิลลี่ ซีดอบิลลี่ ดูตาเหลือกดูตาเหลือก
โอ้แซม โอ้แซม อุ้มเลยอุ้มอุ้ม อุ้ม เริ่มอุ้มมันแล้วนี่
<laughs> ลืมหมดแล้วลืมหมดแล้ว
นี่อุ้มเลย
ลืมควานเก่าหมดแล้ว น้องก็มาเลี้ยงพี่แซมได้จักเดือนนึง3-4
โอ้ยหลายเดือนอยู่มันเกือบ
กุมภามีนาเมษา
มัน6-7 เดือน8 เดือน
เมษาได้ตัวออกกันวะเดือนเมษา
หลังเมษาอยู่
เมษาพฤษภา
แม่น
สิ้นเดือนพฤษภา ครับสิ้นเดือนพฤษภา สิ้นเดือนพฤษภางาก็ยาวกว่าเดิมมากเลยตอนที่น้องมาอยู่งาก็ นิดหน่อยนิดหน่อย ครับ จำเขาได้ไหมล่ะ โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ คนที่จับได้ก็ ล่วงลับไปหมดแล้ว <laughs> เหลือเจ้าปาล์มเลยแหละ เจ้าปาล์มก็พอจับได้หรือฟื้นกันใหม่ มือเดียวกับจำกันได้แล้วปาล์มว่ะ
มือเดียวเท่านั้นละ
คนเคยจับเคยอะไรกันอยู่
สร้างมันเท่าหน่อยไหม
ไหนครับ